พี่เขาก็ช่วยทุกอย่างเลยตั้งแต่แบบเลือกคณะ แล้วก็แบบหาที่พักหามหาลัยที่แบบเข้ากับเราปลอดภัยแล้วก็ฟรีแน่นอนรู้สึกอุ่นใจมาก สวัสดีค่ะ ชื่อเหนือค่ะ เพิ่งเรียนจบจากเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์กำลังจะไปศึกษาต่อที่ University of Bath สาขา Entrepreneurship and Management ได้รับทุนการศึกษาจาก School of Management มูลค่า ห้าพัน ปอนด์ใช้บริการกับ WIN Education สาขาจุฬาสามย่านค่ะ อยากไปเรียนต่อเลย เพราะว่ารู้สึกว่ายังมีไฟอยู่ มีเป้าหมายที่แน่นอนว่าอยากกลับไปทำธุรกิจที่บ้านนี้ก็เลยอยากเรียนให้จบไปเลยในทีเดียวอะค่ะ ที่อ่านในหลักสูตรนะคะ ก็จะมี Ad Innovation แล้วก็มีแบบ Small Business Growth อะไรแบบเนี้ยค่ะ แล้วก็แบบรู้สึกว่าอ่านแล้วแบบเออเข้ากับที่เราอยากเรียนรู้เมืองก็ดูน่าอยู่ปลอดภัยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ชื่อเสียงทางด้าน entrepreneur เนี่ยก็คือดีมาก อยากไปฟังมุมมองของคนต่างประเทศว่ามันเหมือนเราไหม เพราะว่าเราก็เหมือนอยู่ไทยแล้วก็รับรู้คนไทยคิดประมาณนี้อะไรเงี้ย เราไปข้างนอกอะเราได้ไอเดียใหม่ไหม ก็รู้สึกว่า entre ที่นู่นอะน่าจะเห็นไอเดียหลาย ๆ คนที่คิดอะไรเงี้ย แล้วก็น่าจะมีแต่คนที่สนใจทำธุรกิจอะไรเงี้ยค่ะ เจอวินจาก Facebook ค่ะ เห็น Facebook หน้ามันขึ้นเหมือนตรงกับสาขาที่แบบเราจะไปเรียนพอดี แล้วก็มางานเขียน เอส โอ พี งานที่เขียน เอส โอ พี คือดีมาก เหมือนเราก็เอาไปใช้ได้จริง เขาก็บอกว่าเราควรเขียนยังไงอะไรยังไงให้แบบน่าสนใจอะไรอย่างงี้ มีเอเจนซี่เนี่ยสบายกว่าเยอะมาก ตอนนั้นไปแลกเปลี่ยนทำเอกสารเองก็คือยุ่งยากมาก พอมีพี่วินบอกเลยว่าเราต้องเตรียมตัวตอนไหนบ้าง เอกสารต้องมีอะไรบ้าง เวลาเรารู้สึกว่าจะมีปัญหาอะไรเงี้ยพร้อม standby รอเนี่ยคืออุ่นใจมากๆจริงๆค่ะสำหรับใครที่กำลังมองหาเอเจนซี่นะคะ ให้ดูแลด้านการไปเรียนต่อเนี่ยก็ฝาก WIN Education ด้วยใช้เอเจนซี่เลยค่ะ ก็คือปลอดภัยแน่นอนไม่ได้เอาข้อมูลเราไปทำอะไรเลย พี่วินนะคะก็คือเป็นกันเองมากช่วยเราแบบเตรียมเอกสารหรือแบบมีปัญหาอะไรก็คือคุยกับพี่เขาได้หมดตั้งแต่แบบเลือกคณะหาที่พักหามหาลัยที่แบบเข้ากับเรา หรือว่าคุยเรื่องเมืองอะไรเงี้ยก็คือได้หมดเลยปลอดภัยแล้วก็ฟรีแน่นอนนะคะ